สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PEECHOM Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมก็มีสาระมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคย สาระของวันนี้ก็คือ ติ่งยังไงไม่ให้ตัวเองและคนรอบข้างเดือดร้อนนะคะ คืออย่างที่รู้กันดีนะคะว่าพี่ชมเป็นติ่งเกาหลีนะคะ คือหลายคนอาจจะแอนตี้คำว่าติ่งเกาหลีนะคะ แต่พี่ชมอยากจะบอกว่าการเป็นติ่งมันไม่ได้เสียหายนะคะ ถ้าเราติ่งอย่างมีสติแล้วก็อยู่ในขอบเขตนะคะ บางคนอาจจะมองว่าติ่งก็คือเด็กวัยรุ่นเด็กที่แบบว่าไร้สาระอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ การเป็นติ่งมีหลายเพศหลายวัยนะคะ หลายวัยที่บอกนี่แล้วก็หลายอาชีพการงานด้วยนะคะ หลายคนบางคนอาจจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นคุณครู เป็นหลายๆอาชีพอะค่ะ แต่ว่าจิตใจเขามีความติ่งในที่นี้ก็หมายถึงว่ามีความชอบชื่นชอบในตัวของศิลปินนะคะ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ บางคนก็จะเรียกติ่ง บางคนก็จะเรียก FC บางคนเรียกแฟนคลับ แต่ความหมายมันก็คือเหมือนกันนะคะ ก็คือการที่เราชื่นชอบศิลปินสักคนหนึ่ง ก็คือการเขาเรียกกันว่าเป็นติ่งนะคะ คือเริ่มแรกพี่ชมจะต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่ชมติ่งใครนะคะ คือพี่ชมติ่งคิมฮยอนจุงนะคะ แล้วก็ติ่งน้องแบมแบม GOT7 นะคะ แล้วก็ที่พี่ชมบอกว่าต้องติ่งอย่างมีสติ แล้วก็มีขอบเขตนั้นเป็นยังไงนะคะ ก็คือแบบนี้ค่ะ คือเวลาศิลปินของเรามีงานคอนเสิร์ต แล้วถ้าเราไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์ เราก็เลือกไปแค่บางงานก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทุกงาน หรือว่าเราไม่มีตังไปเลย เราก็ตามดูในสื่อตามช่องทางต่างๆแทนก็ได้นะคะ แล้วเวลาศิลปินของเรา comeback คนที่เขาพอจะมีกำลังทรัพย์ เขาก็ช่วยกันซื้ออัลบั้มเพื่อช่วยดันยอดให้ศิลปิน อย่างเราไม่มีตังค์ใช่ไหมคะ เราก็ช่วยทางอื่นก็ได้ อย่างเช่น มีโหวตแบบไม่เสียตังค์ เราก็ช่วยโหวตนะคะ แล้วก็ช่วยปั่นยอดวิวให้กับ MV ของศิลปิน ช่วยโพสต์เพื่อดันแท็ก ช่วยโพสต์ ช่วยติดแท็ก เพื่อดันแท็กให้ศิลปินติดเทรนด์ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เราพอจะช่วยได้ ไม่จำเป็นต้องทำแบบเกินกำลังของเรานะคะ เอาที่เราไหวนะคะ แล้วก็พี่ชมอยากจะฝากถึงน้องๆเด็กๆ ที่เป็นแฟนคลับที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ เรายังเด็กยังหาตังเองไม่ได้ยังต้องขอพ่อแม่อยู่ พี่ชมเคยเห็นในสื่อต่างๆนะคะ ที่มีแบบเด็กวัยรุ่นที่ไปหลอกคนอื่น หรือไปทำอะไรไม่เหมาะสม เพื่อจะหาเงินมาซื้อบัตรมีตบัตรคอนเสิร์ต พี่ชมขอนะคะ อย่าทำเลย เพราะถ้าศิลปินเขารู้ว่าการที่เรามาติ่งเขา แล้วเราไปทำเรื่องที่ไม่ดี ทำเรื่องเสียหาย แล้วก็ทำเรื่องให้คนในครอบครัวต้องเสียใจ ศิลปินเขาก็คงจะไม่มีความสุขหรอกนะคะ แล้วก็การรักศิลปินจริงๆจากใจ เราต้องไม่ไปเม้น ไม่ไปต่อว่า หรือเป็นการเม้นออกคำสั่งกับศิลปินของเราด้วยถ้อยคำที่หยาบคายนะคะ มันจะดูไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วก็การที่เรารักศิลปิน เราต้องไม่ไปกะเกณฑ์ชีวิตของศิลปินนะคะ เราจะต้องให้เกียรติในการตัดสินใจของเขา ไม่ว่าเขาจะเลือกทำอะไร เราก็ควรจะคอยยินดีและคอยสนับสนุนเขา แล้วก็ นำสิ่งดีๆที่เขาทำมาเป็นแบบอย่าง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของเรานะคะ เพราะว่าศิลปินแต่ละคน กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ เขาต้องผ่านอะไรมามากมาย ผ่านอะไรมาเยอะแยะนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาทำก็คือ 1 บางทีความอดทน ความพยายาม แล้วก็ พยายามสู้กับทุกอย่าง พยายามสู้กับตัวเอง พยายามสู้กับจิตใจตัวเอง ที่จะไม่ให้ท้อถอยนะคะ เราสามารถนำจุดนี้มาใช้เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของเราได้ อย่างเช่นน้องๆ ถ้าเรียนอยู่หรือว่าถ้ามีอะไรที่มีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เราก็มองไปที่ศิลปินของเราว่าเขาต้องเจอกับอะไรมาบ้าง เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ เราก็ใช้ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเอง เพื่อที่เราจะได้มีเป้าหมายให้กับชีวิตของเราได้เดินต่อไปในวันข้างหน้า แล้วก็ไปได้แบบ ทางที่ดี ทางที่ถูกเหมือนกับที่ศิลปินของเราเขาก้าวเดินมาแล้วนะคะ ถ้าเราทำได้แบบนี้ ชีวิตการติ่งของเราก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้ตัวเอง แล้วก็ไม่ทำให้คนรอบข้าง ไม่ทำให้คนในครอบครัวของเราเดือดร้อนด้วยนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้เรามีความสุขในการเป็นติ่งแล้วล่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ